ทุกค่ำคืน ล้วนมีเรื่องเล่าซ่อนอยู่ และนี่คือเรื่องเล่าของคืนนี้ จาก คืนหนึ่งมีผี
เรื่องช่างตัดผม บทที่1ลูกค้าคนสุดท้าย ลุงจรัญถอนหายใจยาว เสียงถอนหายใจนั้นกลืนหายไปกับเสียงของนาฬิกาแขวนผนังเรือนเก่า ที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของมันมานานกว่า 40 ปี เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 บนหน้าปัดที่เหลืองซีด บ่งบอกว่าค่ำคืนได้ดำเนินมาถึงช่วงเวลาที่ร่างกายของชายวัย 72 ปีอย่างเขาเริ่มเรียกร้องหาการพักผ่อน นอกบานประตูไม้กรอบกระจกของร้านจรัญบาร์เบอร์ โลกภายนอกกำลังเกรี้ยวกราด สายฝนที่เริ่มโปรยปรายลงมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ บัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นพายุฝนที่เทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านช่องประตูเก่าๆ เข้ามาทำให้หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์บนเพดานกระพริบไหวเป็นบางครั้ง แสงสีขาวนวลสาดส่องให้เห็นเก้าอี้ตัดผมหนังสีแดงเลือดหมูที่ว่างเปล่า พื้นกระเบื้องลายตารางหมากรุกที่เพิ่งถูกกวาดเศษผมออกไปจนเกลี้ยง และกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนภาพร้านอันเงียบเหงา วันนี้เป็นอีกวันที่เงียบเหงาสำหรับลุงจรัญ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาคือคนเฒ่าคนแก่ รุ่นราวคราวเดียวกัน ที่ทยอยล้มหายตายจากไปตามกาลเวลา ส่วนคนหนุ่มสาวสมัยใหม่ นิยมเข้าร้านซาลอนหรูหราในห้างสรรพสินค้า มากกว่าจะแวะเวียนมาที่ร้านบาร์เบอร์ห้องแถวเล็กๆ ที่เหมือนถูกแช่แข็งไว้ในอดีตแห่งนี้ ลุงจรัญหยิบไม้กวาดขึ้นมาเก็บกวาดเศษผมอีกครั้งเป็นรอบสุดท้าย มันเป็นกิจวัตรที่เขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ กลิ่นแป้งฝุ่นเทาค่ำกลิ่นน้ำมันใส่ผมยี่ห้อบริวครีม และกลิ่นอับจางๆของนิตยสารเก่าในชั้นวาง คือกลิ่นที่เขาคุ้นเคยยิ่งกว่ากลิ่นใดในโลก หลังจากเก็บร้านจนเข้าที่เข้าทาง เขาก็เดินไปหยิบเงินในลิ้นชักออกมานับ วันนี้ได้มาไม่ถึง500 บาทด้วยซ้ำ เขาส่ายหัวอย่างปลงๆก่อนจะเก็บเงินใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตลายสกอตตัวเก่า แล้วเดินไปที่ประตูเพื่อจะพลิกป้ายเปิดให้เป็นปิด และลงกลอนกลับบ้านพักที่อยู่ห้องถัดไปเสียที แต่ในจังหวะที่มือเหี่ยวย่นของเขากำลังจะเอื้อมไปที่ลูกบิดนั่นเอง กริ๊ง เสียงกระดิ่งทองเหลืองที่แขวนอยู่เหนือประตูส่งเสียงดังขึ้นอย่างแผ่วเบา พร้อมกับบานประตูที่ถูกผลักเข้ามาอย่างเชื่องช้า ลมพายุภายนอกกรูเกลียวเข้ามาในร้าน หอบเอาไอเย็นและความชื้นเข้ามาปะทะร่างของลุงจรัญจนเขาสะท้านเล็กน้อย ร่างของชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาในร้านแล้วรีบปิดประตูลงอย่างรวดเร็วเพื่อตัดขาดจากพายุฝนภายนอก เขาคือลูกค้าคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ ลุงจรัญขมวดคิ้วเล็กน้อย มองสำรวจผู้มาเยือนยามวิกาลด้วยความประหลาดใจระคนสงสาร ชายหนุ่มคนนั้นเปียกปอนไปทั้งตัว เสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนของเขาชุ่มโชกไปด้วยน้ำฝนจนลู่แนบเหนือ ที่น่าแปลกคือ เสื้อผ้าของเขาดูขาดวิ่นและเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบดินโคลนสีเข้มเป็นทางยาว ราวกับเพิ่งผ่านการขูดไปกับพื้นถนนมาหมาดๆใบหน้าของชายหนุ่มซีดขาวจนแทบจะไร้สีเลือด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง แต่ดูเหม่อลอยไร้จุดหมาย เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้น้ำฝนหยดจากปลายผมและเสื้อผ้าลงมานองอยู่บนพื้นเป็นแอ่งเล็กๆ พ่อหนุ่มไปโดนอะไรมาน่ะ ลุงจรัญถามออกไปด้วยความเป็นห่วง สัญชาตญาณแรกของเขาบอกว่าชายหนุ่มคนนี้คงเพิ่งประสบอุบัติเหตุมา ชายหนุ่มค่อยๆละสายตาจากความว่างเปล่ามามองที่ลุงจรัญ ริมฝีปากที่ซีดเซียวของเขาขยับพูดอย่างยากลำบาก เสียงที่ออกมาแหบร่าและเบาจนแทบไม่ได้ยิน ตัดผมครับ ผมต้องไปให้ทัน ไปให้ทัน นี่มันดึกแล้วนะ จะไปไหนกัน ลุงจรัญถามต่อ แต่ชายหนุ่มไม่ได้ตอบ เขาทำเพียงแค่จ้องมองมาที่ลุงจรัญด้วยแววตาที่เหมือนจะวิงวอน ลุงจรัญสังเกตเห็นรอยถลอกและบาดแผลหลายแห่งบนแขนและใบหน้าของชายหนุ่ม มีเลือดซิบออกมาจางๆ ปนกับคราบดินโคลน เขาควรจะแนะนำให้ชายหนุ่มไปโรงพยาบาล หรืออย่างน้อยก็แจ้งตำรวจ แต่ท่าทีที่ดูสับสนและมุ่งมั่นอย่างประหลาดของชายหนุ่ม กลับทำให้ลุงจรัญรู้สึกเห็นใจอย่างบอกไม่ถูก ประกอบกับจิตวิญญาณของช่างบริการที่ฝังลึกมานานหลายสิบปีทำให้เขาตัดสินใจพยักหน้าอย่างช้าๆ เอา เข้ามานั่งก่อน มา เดี๋ยวลุงดูให้ ลุงจรัญเดินนำชายหนุ่มไปยังเก้าอี้ตัดผมตัวเก่งของเขา ชายหนุ่มเดินตามอย่างเชื่องช้า ขาข้างหนึ่งของเขาดูเหมือนจะลากไปกับพื้นเล็กน้อย ทิ้งรอยเปียกเป็นทางยาวไว้บนพื้นกระเบื้อง
บทที่2การตัดผมที่เย็นเยียบ ทันทีที่ร่างของชายหนุ่มทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หนัง ลุงจรัญก็สัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวเขา มันเป็นความเย็นที่มากกว่าคนเปียกฝนธรรมดา เป็นความเย็นที่แห้งและนิ่งสนิท เดี๋ยวลุงเอาผ้ามาให้เช็ดตัวก่อนนะ ลุงจรัญกำลังจะหันไปหยิบผ้าขนหนู แต่ชายหนุ่มกลับส่ายหน้าช้าๆ ไม่เป็นไรครับ แค่ตัดผมให้เรียบร้อยก็พอ เขายังคงพูดด้วยน้ำเสียงไร้ความรู้สึกเช่นเดิม ลุงจรัญจึงได้แต่เลยตามเลย เขาหยิบผ้าคลุมผืนใหญ่มาคลุมทับร่างที่เปียกชื้นของลูกค้า ในจังหวะที่มือของเขาเผลอไปสัมผัสกับผิวหนังบริเวณต้นคอของชายหนุ่ม ลุงจรัญก็ถึงกับสะดุ้ง ผิวของชายหนุ่มเย็นจัดราวกับน้ำแข็ง กลิ่น มีกลิ่นบางอย่างที่รุนแรงขึ้น เมื่อเข้ามาใกล้ๆ มันไม่ใช่แค่กลิ่นดินโคลน แต่เป็นกลิ่นอับชื้นของเสื้อผ้าที่ไม่เคยแห้ง กลิ่นคาวเลือดจางๆ และที่ชัดเจนที่สุดคือกลิ่นฉุนเหมือนน้ำมันเบนซิน พ่อหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ล้มมาใช่ไหม แถวแถวโค้งหน้าปากซอยนั่นหรือเปล่า ลุงจรัญเอ่ยปากถามอีกครั้ง เขาหมายถึงโค้งร้อยศพ โค้งหักศอกอันตรายที่อยู่ห่างจากร้านของเขาไปไม่ถึง 300 เมตร ที่นั่นเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงมันนับครั้งไม่ถ้วน โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหนักเช่นนี้ ชายหนุ่มไม่ตอบ เขานั่งนิ่งราวกับรูปปั้น จ้องมองภาพตัวเองในกระจกด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ลุงจรัญถอนหายใจ เขาเลิกคาดคั้นและเริ่มลงมือทำงาน เขาเดินไปเปิดน้ำอุ่นที่อ่างสระผม แต่ชายหนุ่มก็ยังคงนั่นนิ่งไม่ขยับ ลุงจรัญจึงต้องจัดการสระผมให้ลูกค้าในท่านั่งบนเก้าอี้ตัดผมนั่นเอง เขาฉีดน้ำจากฝักบัวใส่ศีรษะของชายหนุ่มอย่างระมัดระวัง น้ำที่ไหล ชะ ล้าง คราบดินโคลนและสิ่งสกปรกออกจากเส้นผม มันมีสีแดงจางๆปะปนออกมาด้วย ลุงจรัญใจหายวาบ แต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นสีดินแดงเท่านั้น ขณะที่เขานวดแชมพูลงบนหนังศีรษะ เขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่เหนียว เหนอะหนะ ปนอยู่ในเส้นผม คล้ายกับเลือดที่เริ่มจับตัวเป็นก้อน และเขายังสัมผัสได้ถึงรอยบวมช้ำขนาดใหญ่ที่บริเวณท้ายทอยของชายหนุ่มอีกด้วย แต่ที่น่าประหลาดที่สุดคือ ตลอดเวลาที่เขาจัดการกับบาดแผลที่น่าจะเจ็บปวดเหล่านั้น
ชายหนุ่มกลับไม่แสดงอาการเจ็บปวดเลยแม้แต่น้อย เขานั่งนิ่งสนิท นิ่งเกินไป หลังจากเช็ดผมจนหมาด ลุงจรัญก็เริ่มลงมือกรรไกร เสียง ฉับ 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 ดังขึ้น ทำลายความเงียบอันน่าอึดอัดของร้าน เขามองภาพของลูกค้าในกระจกเงา แสงไฟนีออนขับให้ใบหน้าของชายหนุ่มดูซีดขาวยิ่งขึ้นไปอีก ซีดจนเกือบจะเป็นสีเขียว ลุงจรัญพยายามชวนคุยเพื่อทำลายบรรยากาศที่น่าขนลุกนี้ แล้วที่ว่าต้องรีบไปจะไปไหนเหรอ ชายหนุ่มนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงที่เหมือนคนละเมอ ไปเจอเขาครับ สัญญาไว้แล้ว ต้องดูดีหน่อย บทสนทนาจบลงเพียงเท่านั้น ลุงจรัญรู้สึกว่ายิ่งคุยก็ยิ่งรู้สึกประหลาด เขาจึงตั้งใจตัดผมให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ยิ่งจ้องมองเข้าไปในกระจกนานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติมากขึ้นเท่านั้น ภาพสะท้อนของชายหนุ่มในกระจก มันดูไม่เหมือนตัวจริง เงาสะท้อนในกระจกดูเหมือนจะล่าช้ากว่าการเคลื่อนไหวจริงเพียงเสี้ยววินาที รอยถลอกบนใบหน้าในกระจกดูเหวอะหวะและลึกกว่าความเป็นจริง และบางครั้ง บางครั้งที่หลอดไฟกระพริบ ลุงจรัญเห็นภาพในกระจกวูบไหว ภาพศีรษะของชายหนุ่มในกระจกเอียงพับไปด้านข้างในองศาที่ผิดธรรมชาติ ดวงตากลอกขึ้นจนเห็นแต่ตาขาว ก่อนที่ภาพจะกลับมาเป็นปกติในพริบตา ลุงจรัญรู้สึกเหงื่อเย็นๆผุดขึ้นมาตามไรผม เขาปาดเหงื่อพลางบอกตัวเองว่าเขาคงแก่มากจริงๆ สายตาฝ้าฟางและสมองที่อ่อนล้าคงจะเล่นตลกกับเขาเป็นแน่ บทที่ 3 ข่าวร้ายจากจอแก้ว เวลาผ่านไปเหมือนชั่วนิรันดร์ ในที่สุดลุงจรัญก็ตัดผมให้ชายหนุ่มปริศนาจนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ เหลือเพียงการเก็บรายละเอียดและกันจรให้เรียบร้อยเท่านั้น ในตอนนั้นเองที่เสียงไซเรนของรถพยาบาลและรถตำรวจก็ดังแว่วมาแต่ไกล และค่อยๆ ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดลงในบริเวณที่ไม่ไกลจากร้านของเขานัก ลุงจรัญชะงักมือเล็กน้อย สงสัยจะมีอุบัติเหตุจริงๆ นั่นแหละ เขาพึมพำ เขากวาดสายตาไปมองทีวีเครื่องเล็กที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของมุมร้าน ซึ่งเขาเปิดทิ้งไว้แต่ปิดเสียงมาตลอดทั้งวัน โดยลืมไปว่าช่วง3 ทุ่มกว่าๆแบบนี้จะมีรายการข่าวภาคดึกพอดี ภาพบนหน้าจอกำลังฉายภาพที่เกิดเหตุ ซึ่งดูขุนตา มันคือโค้งร้อยศพที่เดิมนั่นเอง สายฝนยังคงโปรยปรายลงมาอย่างหนัก เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังทำงานกันอย่างโกลาหล และมีแถบตัววิ่งข่าวด่วนสีแดงปรากฏขึ้นที่ด้านล่างของจอ ด่วน อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำที่โค้งวัดท้ายซอย สภาพอากาศฝนตกหนัก ถนนลื่น เบื้องต้นพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ยังไม่ทราบชื่อ หัวใจของลุงจรัญเต้นผิดจังหวะ เขารู้สึกชาไปทั้งสันหลัง เขามองภาพบนหน้าจอทีวี สลับกับภาพของชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้าเขา แล้วกล้องโทรทัศน์ก็ซูมเข้าไปที่ร่างของผู้เสียชีวิตที่นอนคว่ำหน้าอยู่บนพื้นถนน แม้ภาพจะมืดและสั่นไหว แต่สิ่งที่ทำให้ลุงจรัญแทบจะหยุดหายใจก็คือ เสื้อผ้าที่ร่างนั้นสวมใส่ เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน แบบเดียวกับชายหนุ่มที่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเขาไม่ผิดเพี้ยน ลุงจรัญตัวแข็งทื่อ กรรไกรในมือที่สั่นเทาร่วงหล่นลงกระทบพื้น เสียงดัง เคร่ง เขาจ้องมองชายหนุ่มในกระจกอีกครั้งด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และคราวนี้ภาพที่เขาเห็นมันไม่ใช่ภาพซ้อนหรือภาพหลอนอีกต่อไป ภาพสะท้อนในกระจกไม่ใช่ชายหนุ่มที่มีรอยถลอกอีกแล้ว แต่เป็นร่างของศพ ใบหน้าเขียวช้ำ ซีดเสียว ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้แวว ที่ท้ายทอมีบาดแผลฉกรรจ์จนกะโหลกยุบ เลือดสีคล้ำไหลอาบลงมาผสมกับน้ำฝน ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป แต่ร่างกายจริงๆที่นั่งอยู่บนเก้าอี้กลับค่อยๆหันมาหาเขาอย่างช้าๆ ช้าจนลุงจรัญได้ยินเสียงกระดูกต้นคอลั่น กรอบ ภาพลวงตาและภาพความจริงได้ซ้อนทับกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว บทที่ 4 ผมตายแล้วเหรอครับลุง ความเงียบที่เคยหนักอึ้ง บัดนี้ได้แปลเปลี่ยนเป็นความเงียบที่น่าสยดสยอง จนแทบจะฉีกกระชากโสตประสาท ลุงจรัญยืนตัวสั่นงันงกเหมือนคนโดนน้ำแข็งสาด ขาทั้งสองข้างหนักอึ้งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เขาอยากจะวิ่งหนี อยากจะกรีดร้อง แต่กลับทำไม่ได้
ร่างของลูกค้าคนสุดท้าย หันหน้ามาเผชิญกับเขาตรงๆ บัดนี้ใบหน้าของมันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่คือใบหน้าของศพที่เขาเพิ่งเห็นในโทรทัศน์ ดวงตาที่กลวงโบ จ้องลึกเข้ามาในดวงตาของลุงจรัญ ลุง เสียงที่เปล่งออกมาไม่ใช่เสียงมนุษย์อีกแล้ว แต่มันเป็นเสียงโหยหวนที่เจือด้วยเสียงลมพัดและเสียงเม็ดฝน มันก้องกังวานอยู่ในหัวของลุงจรัญ ผมต้องไปแล้ว ต้องไปเจอเขาเรียบร้อยหรือยังครับ วิญญาณดวงนั้นยังคงยึดติดอยู่กับความปรารถนาสุดท้ายก่อนตาย ความต้องการที่จะไปพบคู่รักที่นัดหมายไว้ ความต้องการที่จะดูดีที่สุดในเดทสำคัญ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองได้เสียชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองที่โค้งมรณะนั่นไปแล้ว ความกลัวของลุงจรัญเริ่มถูกแทนที่ด้วยความสงสารจับใจ เขามองร่างที่น่าเวทนาตรงหน้า ดวงวิญญาณที่สับสนและหลงทาง แล้วคำถามสุดท้ายที่ทำให้โลกทั้งใบของลุงจรัญพังทลาย ก็ถูกเอ่ยออกมา ลุงครับทำไมผมหนาวจัง แล้วนั่นใช่ผมหรือเปล่า วิญญาณตนนั้นชี้มือที่ซีดขาวไปยังหน้าจอโทรทัศน์ ที่ยังคงฉายภาพร่างไร้วิญญาณของตัวเองอยู่ ผมตายแล้วเหรอครับลุง คำถามนั้นราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของชายชรา เขาควรจะทำอย่างไร จะตอบความจริงที่โหดร้าย หรือจะปล่อยให้วิญญาณดวงนี้ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความไม่เข้าใจต่อไป ลุงจรัญรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีในชีวิต เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วพยักหน้าอย่างช้าๆ น้ำตาของชายชราไหลออกมาอาบแก้มที่เหี่ยวย่น ใช่พ่อหนุ่ม ไปดีเถอะนะ ไปที่ชอบที่ชอบเถิด ทันทีที่สิ้นคำพูดของลุงจรัญร่างของวิญญาณหนุ่มก็เริ่มสั่นสะท้านอย่างรุนแรง ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดจากการรับรู้ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว มันอ้าปากค้างแล้วกรีดร้องออกมาเป็นเสียงโหยหวนที่ไร้สุรเสียง เสียงกรีดร้องที่ทำให้หลอดไฟในร้านแตกกระจาย ความมืดเข้าครอบคลุมร้านในทันที มีเพียงแสงจากสายฟ้าที่แลบแปลบปลาบเข้ามาเป็นระยะระยะ
ลุงจรัญทรุดลงไปนั่งกับพื้นด้วยความตกใจสุดขีด หัวใจของเขาเต้นระรัวจนแทบจะวาย เมื่อแสงฟ้าผ่าครั้งต่อมาสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง เก้าอี้ตัดผมตรงหน้าเขาก็ว่างเปล่าแล้ว ไม่มีร่างของชายหนุ่ม ไม่มีคราบน้ำที่พื้น ไม่มีกลิ่นน้ำมันเบนซิน ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม เหลือทิ้งไว้เพียงกรรไกรที่ตกอยู่บนพื้น และความทรงจำอันน่าสยดสยองที่จะตามหลอกหลอนลุงจรัญไปจนวันตาย เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างพากันประหลาดใจที่ร้านจรัญบาร์เบอร์ไม่ได้เปิดให้บริการเหมือนเช่นทุกวัน เมื่อลูกชายของลุงจรัญมาดู ก็พบว่าพ่อของตนนอนหมดสติอยู่กลางร้าน จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล ลุงจรัญฟื้นขึ้นมาในอีก2 วันให้หลัง เขาไม่เคยเล่าเรื่องราวในคืนนั้นให้ใครฟัง และเขาก็ไม่เคยจับกรรไกรตัดผมอีกเลย ตลอดชีวิต